ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ มาดูความคืบหน้าคดีนี้กันครับ เป็นคดีที่พบศพแรงงานเถื่อนชาวเมียนมา ถูกนำไปทิ้งหมกป่าริมถนนสายเอเชีย พื้นที่หมู่สิบตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจำกันได้นะครับคดีนี้ ที่รู้ว่าน่าจะเป็นศพแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาก็เพราะว่าที่ข้อมือขวาผูกด้วยเชือกฟางสีฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่กระบวนการขนแรงงานเถื่อน ใช้แยกกลุ่มระหว่างการเดินทาง และก็ร่างก็ถูกห่อด้วยกระสอบปุ๋ย และก็เสื่อปูที่นอนอีกชั้นหนึ่งครับ คดีนี้ไม่เงียบนะครับ แค่ตำรวจชุดจับกลุ่มเขาทำงานกันแบบเงียบๆเท่านั้น ล่าสุดในวันนี้คดีนี้มาถึงจุดจบแล้วนะครับ ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็ชุดสืบสวนตมจังหวัดสงขลาตามจับคนที่พาศพไปทิ้งได้แล้วครับ มีสองคนเป็นผัวเมียกัน นี่ครับสองคนนี้นี่เป็นภาพตอนที่นำหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาไปจับที่บ้านพักในซอยสันติราษฎร์หมู่สองตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ ผัวชื่อธีระอายุ สี่สิบหก ปี เมียชื่อสารีนาอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ไปดูภาพตอนถูกจับกันครับ
ร่วมกันให้ที่พักพิงซ่อนเร้น ช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าว ที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นการจับกุมจากพนักงานเจ้าหน้าที่ นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปให้การหรือว่ายังไงก็นู่นไป อันนี้ อันนี้อะไร
เราชื่ออะไร
เชื่อทีละนะ
ธีระนามสกุล ประมง
ก็ก็ก็
อันนี้คือเราไหม
มีมีมีหมายเหมือนมีหมายจับเหมือนกัน อ่าคดีเดียวกัน
เรานะ เป็นหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาเหมือนกันนะข้อหาข้อหาเดียวกัน นะ เราทราบข้อหาแล้วทั้งสองกันนะ เรามีสิทธิ์ที่ให้การทั้งคู่นะมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
อ่า
ถ้าให้การก็ถ้อยคำของเราก็ ใช้ในการพิจารณาชั้นศาล
แล้วแล้ว อ่าแล้วก็แล้วก็แจ้งแจ้ง
มีสิทธิ์พบปรึกษาทนายความนะมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงเหตุในการจับเข้าใจร่วมกันนะ
ญาติ อ่าเดี๋ยวเขา
อ่ะใส่กุญแจมือหน่อย
นอกจากนี้ตำรวจยังได้ยึดรถกระบะคันนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นรถขนศพไปทิ้ง และก็รถจักรยานยนต์คันนี้ ซึ่งเป็นรถที่ขับนำทางดูลาดเลาว่ามีด่านตำรวจไหม ผัวขับรถกระบะครับ ส่วนเมียขับรถจักรยานยนต์ และก็ยังยึดหมวกกันน็อก และก็เสื้อผ้าที่สรินาสวมใส่ในคืนเกิดเหตุด้วยนะครับเบาะแสสำคัญก็นี่เลยครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆที่ทั้งสองคนพาศพไปทิ้งนะครับสรินาขับรถเครื่องนำไปก่อน นี่เป็นภาพตอนที่จอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกไฟแดงสายท่าทอนเส้นที่ออกมาจากบ้านบางแฟบนะครับ แล้วก็ธีระก็ขับรถกระบะสีดำคันนี้ ซึ่งบรรทุกศพอยู่ในรถตามหลังไป แล้วก็นำไปทิ้งริมถนนสายเอเชียตรงจุดเกิดเหตุ นี่เป็นภาพวงจรปิดไกลๆนะครับ แต่ก็พอเห็นตอนจอดรถเปิดไฟกระพริบ แล้วก็ถอยหลังเข้าไปในป่าโยนศพทิ้งครับ หลังถูกจับกุมนะครับ แล้วก็จำนนต่อหลักฐานก็ยอมรับสารภาพเกลี้ยงสารภาพแวววับเลยครับ เพราะว่าในช่วงเกือบ สอง เดือนของการสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ ตำรวจเขามีพยานหลักฐานแน่นหนาจริงๆ และก็ชัดเจนมาก จนศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา เรียกว่าถ้าคำตอบมันเพี้ยนจากคำถามนี่ตำรวจหลักหกจับติดหมดแล้วครับ และนี่เป็นภาพตอนพาผัวเมียคู่นี้มาสอบสวนที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาที่ทำการย่อยหาดใหญ่ธีระบอกว่าวันนั้นตอนที่รถขนแรงงานเถื่อนกลุ่มนี้พามาส่งที่บ้านเช่าในพื้นที่ตำบลควนลังนะครับ พบว่าหนุ่มเมียนมาคนนี้เป็นลมตายในรถมาแล้วครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง พอตกดึกก็จัดการพาขึ้นรถกระบะไปทิ้งให้เมียขับรถนำทาง ดูว่ามีด่านตำรวจไหม คือเขาจ้างให้ดูแลแรงงานเถื่อนเมียนมาระหว่างที่มาพักรอ ที่บ้านเช่า วันละ ห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนที่พันตำรวจโทเอกภพมุสิกปาก หรือว่ารองโอ๊กรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา สอบสวนทั้งสองคนครับ
เราทำหน้าที่อะไรวันนั้น
ก็คือขี่รถนำทาง เพื่อไปดูแบบมีด่านไหม
มีด่านไหมใช่ไหม ก็ก็ต้องโดนแจ้งข้อหาด้วยนะเพราะเราก็มีส่วนรู้เห็นนะก็ก็รู้ด้วย
ผมก็ไม่กล้าไปใช่ไหมผมก็จะถามผมจะทำยังไงผมก็ไม่รู้ผมคิดไม่ออกทีตอนนี้
ก็ว่ากันไปก็พิสูจน์กันแล้วกัน
ครับ
แต่ก็คือ ตายมาก่อนแน่แล้วเราก็เลยไปทิ้ง
ครับ
เดี๋ยวเรารับ รับหน้าที่ดูแลพม่านานเลยไหม
ก็กับสองสามเดือน
เขาให้ให้เป็นวัวหรือให้เผื่อ
ให้
ฮะ
ให้คืออะไรวันนะ
ให้แล้ววัน
วันห้าร้อยครับ
วันอร่อยสีขาวแล้วเนี่ยเหรอ
ครับ ก็ว่าค่าเร่งครับ ค่าเร่ง
มันจะบอกขาแรง
ครับเดือนเดือนมีนา
อืมเดือนมินา
ครับ
อืม
เป็นลมไงเราจะมาช่วยพอมาตั้งก็แข็ง
เป็นลม แล้วทำไมเราไม่ปฏิเสธแล้วว่าไม่รับแล้วไม่เอาไม่เอา
เขา
เขาก็รีบไป
เขาก็รีบไป
มันก็รีบไป
เขา
งั้นเราทำไงต่อ
ผมไม่
เห็นมันอยู่เห็นอยู่ตั้งแต่เช้ากว่าจะเอาไป เอาไปทิ้งอ่ะ
ใช่
ใช่คิดอยู่ทั้งวัน
กลัวกลัวไง
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะทำไง ใช่เหรอ
อืม
แล้วก็พวก ไอ้พม่าที่คนอื่นๆอ่ะเราพาไปไว้ไหนอ่ะ
คนอื่นแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเขาก็มารับ
มีคนมารับยังผมผมดู กล้องหมดแล้วเดี๋ยวค่อยตามจับพวกนั้นได้หมด
ครับ
คราวนี้ เรานำทางเนี่ยเราคิดทำเลต้องคิดไปทิ้งอ่ะ เพราะเหตุอะไรอ่ะ ว่าโซนนั้นเราเคยไปส่งไปรับพม่าตรงนั้นมาก่อน
ไม่คือว่าศพมันตายตอนเช้าใช่ไหมล่ะตอนตอนเก้าโมงสิบโมงแหละรถขนมา
อ่า อืม
นี่มาตายที่เรานี่เราไม่รู้จะทำไงใช่ไหม
อืม
จะจะ มันจะแจ้งความอะไรก็ไม่กล้าไงว่า
อืม
จะทำยังไงว่าจะเอาศพออกไปจากที่เราก่อนในประมาณนี้แต่ว่ามันรอให้ค่ำไง
อืม เราไว้ค่ำอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะกลัวคนเห็น
ครับผม ครับ
เลยอืม คราวนี้เราเตรียม ข้าวของไงมีเพราะที่มีทั้งกระสอบมีทั้งถุงดำมีอะไรเราเตรียมมาจากไหนอ่ะ
ก็อ่าเพื่อนไปหามา
อ่ากระสอบใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเอาภาพให้ดูไอ้ไอ้ส่วนที่เสื่อเสื่อปูอ่ะ เอาจากไหนอ่ะที่ห่อห่อหุ้มศพอ่ะ ไอ้เสื่อ เสื่อปูปูพื้นอ่ะ
อาเสืออาสาเอาคือว่าของใช้อยู่ในบ้านเลย
สาดเสื่อ ของใช้ในบ้านใช่ไหมล่ะถูกถ้าไม่จริงครับภาพมันเห็นหมด
อ่า
เดี๋ยวให้ดู คราวนี้เราใส่ขึ้นรถเนี่ย เราไปจอดหรือขับขับไปจอดปากทางจุดที่พาไปทิ้งอะจอดปากทางหรือขับรถเข้าไป
จอดปากทาง
จอดปากทางใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะช่วยกันนะทำอะไร
ช่วยกันยก
ยกกันไป ไปใช่ไหม แล้วหลังจากทิ้งเสร็จทำไงอ่ะ
ก็ขับรถกลับมา
กลับกลับแล้วก็ มีทำอะไรต่อไหม
ไม่
ในในห้องนั้นอ่ะ
ก็เอาไอ้เอาไอ้ไหนเอาไม้อะไรถูพื้นถูพื้นถูพื้น
ไปล้างถูพื้นใช่ไหมล่ะอ๋ออ๋อครับครับ
ว่าศพมัน มันตายตั้งแต่ตอนเช้ากว่าจะอ่าค่ำกว่าจะจะเอาออกไปศพมันมันทำท่าจะอืดอืดพองอะไรมัน
ก็หลังจากนั้นก็ย้ายบ้านหนีเลยเหรอบ้านเช่าอ่ะ ใช่ไหมล่ะอีกวันอ่ะอีกสองวันมั้ง ผมดูละเอียดหมดอ่ะอีกสองวันนี้ย้ายย้ายหนีเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ย้ายอะไรแบบนี้ย้ายคือว่า
ก็คือจาก
อ่าไป
บ้านเช่าตรงนั้นสองห้องอ่ะเราเช่าไปใช่ไหมล่ะ
อ่ากลับไปอยู่บ้านแม่
ก็ก็ขนข้าวของออกไปหมดเลยใช่ไหม โอเคโอเครับรับใช่ไหมว่า
ครับ
พูดง่ายคือตายมาก่อนแล้ว
ครับผม
จริงๆแล้วคดีนี้เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์หลังจากที่พบศพแรงงานเถื่อนชาวเมียนมานะครับทางชุดสืบสวนตม.สงขลาและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าไปตามไล่จับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กตู้ทึบคันนี้ครับซึ่งขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาทั้งชายทั้งหญิงมา สามสิบสาม คนครับบนถนนสายเอเชียพื้นที่คูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับโดยมีนายวิเศษศักดิ์อายุ ห้าสิบหก ปีชาวสมุทรสาครเป็นคนขับทีนี้พอถามไปถามมาแล้วก็ถามถึงคดีที่พบศพแรงงานเถื่อนชาวเมียนมา ก็คายออกมาทันทีว่าผมนี่แหละครับเป็นคนขนมาเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์แต่ว่าดันเป็นลมตอนนั้นยังไม่ตายนะครับพอพามาลงจากรถไปพักในบ้านเช่าหลังจากนั้นผมก็กลับผมก็ไม่รู้ครับว่าตายไม่ตายอันนี้คนขับรถให้การนะครับคนละเรื่องกับที่ธีระคนพาศพไปทิ้งให้การครับซึ่งบอกว่าตายมาจากในรถแล้วซัดกันไปซัดกันมาไม่รู้ใครหอกใครจริงครับสำหรับธีระกับสรีนาผัวเมียที่ถูกจับในวันนี้นะครับก็ถูกแจ้งสองข้อหาคือร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายและก็ข้อหาร่วมกันให้ที่พักพิงซ่อนเร้นช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นต่อการถูกจับกุมจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางกล่ำดำเนินคดีเป็นการปิดฉากคดีอุ้มแรงงานเถื่อนหลบหนีเข้าเมืองหมกป่าไปอีกหนึ่งคดีครับ จากเริ่มแรกที่เริ่มต้นคดีแทบจะคลำหาอะไรไม่เจอเลยครับมืดสนิทมืดมิด จนนำมาสู่การจับกลุ่มทั้งคนขับรถที่ขนแรงงานเถื่อนเมียนมากลุ่มนี้มาและก็ผัวเมียที่ช่วยกันพาศพไปทิ้งอำพรางคดีนี่คือฝีมือของชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเจ้าภาพคดีนี้ครับและก็ชุดสืบสวนตม.สงขลาที่แท็กทีมกันคลี่คลายคดียอดเยี่ยมจริงๆครับตำรวจบ้านเรา